นอกเขาหนาปลาปะนี่เอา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  เอาเอาขึ้นพ่เจ้าเอาเอา เอา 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 เหยียบกันฟรีไหมลูกพี่ไม่มีบอกกันฟรีเจ้าเออไม่ดอกละว่า เฮ้ย มันจะมาดึงไอ้นี่ได้นี่ก็ติดได้นี่ ไปดึงนาเลย เดินหน้าเข้าเลยลูกพี่ นั่นแหละขอที่ผ่านเลยเลย ขอผ่านเลย เกี่ยวผ่านเลยเลยเออ นะ บอกยากได้จะบอกยากโบกให้ค่าได้ พงดง ไป ไปไป ไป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  ดึงย่างเดียวไม่ดึงก็ได้ โอ้ยห่างแต่รถแห้งดึงกันย่างเดียวไม่เบรกให้กันเลย ปลดแม่ปลดโซ่แม่ปลดโซ่แม่ ห้ามบอกมาเด้อผู้ใดก็ได้ห้ามบอกป้องนี่เด้อ อะไรลูกพี่ ถือไปเทใส่จะห้ามห้ามล่วงนะ เอาขั้นนั้นเดินนาไปอีก กำลังวุ่นวายเด้อวุ่นวายไส้พง มันเข้าได้ที่เดียวเด้อเข้าได้แค่นี้แค่เดียว ที่ตรงนี้ก็ถอยเข้าไม่ได้เด้อ นะรอลูกพี่แกออกก่อนรอติดคันนี้เลย ไปนู่นเลยอย่ามานี่เลย เออไปนู่น อย่าเก่งอย่าเก่งก็คอยยืนเฝ้าอยู่นี่คอยหูจักดี สวัสดีครับตอนรับเข้าสู่ช่องช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้อง ดินเริ่มพันแล้วเด้อดินพันหัวตัวถอยถอยลูกพี่ถอยถอยตกห้องได้ลูกพี่ตกห้องแล้วงานเขาเล่น ตกหันบึงบ่ขึ้นไม่ได้มาโค้ได้บาดนี่ อืม อ่ะ สองสิบนะเบรกม่วมกันพ้นพ้นกันบ่เลยลูกพี่ มันไปได้ไหมล่ะ มาใครสิมากันมาหัวหน้าป่าปีกข้างเขาดู ซ้าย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 หลายๆ อ้ว อ้วใส่นอ เอา เอา เอาเอาเอาพอพอลูกพี่พ่อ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 ลูกพี่พ่อ เออ ไอเออเออนั่นละ นั่นละจุดจบสายแรง
เขาเราก็เจ้าคือแรงแต่ว่า
จุด จุดจุดจุดจบสายแรง ออกไปได้หัวหน้าเอาโซมา ออกมาไปลูกพี่บัดนี้ งาน ไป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 เลย นายนายพ่อพ่อลูกพี่พ่อ จุดจบสายแรงนะ มาแม่แม่ขั้นเก่งมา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 ขั้นนี้ก็แก้วเด้อนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอก่อนลูกพี่ บอกพอไม่พอเนาะ เออพอพอลูกพี่พอมาขึ้นมาขึ้น บอกพ่อว่าพ่อเนาะ เอาลุมใดเจ้า เอาลุมใด เอาลุมนี่วะ <laughs> อ่าลูกพี่ซ้ายมา ซ้ายมาก่อนลูกพี่ ซ้ายซ้ายซ้าย เขาจะดึง มีแต่ขอปะ อีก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  มีแต่ขอปะ พอพอพอ แต่ขอมีติ โอ้รถ ไม่ได้ติดแต่คนรถเด้อคนก็ติด กันส้นไปแท้เลย
เจ๊คือของตัว
เพื่อหัดไปก่อนบ่
เจ๊
ไหน
เจ๊
เพื่อกอง
รถลาไม่ขาดอยู่
อ่ะ
เนี่ย
ถ้าได้แห้ง
พวกพวกอีเนี่ย
อันละเงี้ยวๆอันละ
ว่า พวกอีไหม ว่าว่า
พอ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  นั่นในรุ่น
ว่าไหวว่าดีนะ
ดึงดึงมากกันส้นมากก้อนมันบ่ กันส้นมากก้อนมันบ่ <laughs> กันส้นมากก้อนรถอยู่บนเก่า
นั่นน่ะข้าก็เป็นเจ็บมันต้องดูนาเนี่ย
เออ เออ เออเออ เออ เออ พอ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  บ่ขึ้นบ่ขึ้น เอาดินเราจักเครื่องหนึ่งเนาะ
เครื่องนึง
เอาดินเราเครื่องหนึ่ง เอาดินเราจักเครื่องสักก่อน ออกสักครึ่งหนึ่งก่อนเด้อดินมันหนักเกิน เออ งานเลยลูกพี่ มาแก่นี่ว่าไรดอกว่าแกมาอ่อนวัวใครดอกแค่นี้เพราะมันย่านลม อย่าซ้อนสองเลยลูกพี่ อย่าซ้อนสองเลยลูกพี่ยกเลย พอพ่อยกเลย เดี๋ยวมาเอาเอาทีละคัน เดี๋ยวดูเคียวดินออกก่อนเด้อ
เอามันก็เนี่ยเบิด
ว่าบาทนี่ ออกได้ประเทศไปแล้ว
มันเบิดแล้วเนี่ยแม่
มันไม่ดินนั่นน่ะ ไป ไป โอ้ยมันบ่ รถไถอะไรรถแมคโครมีอยู่เด้ว่าว่าว่า ดึงพร้อมกันได้ละสามคันว่าได้บ่ ดึงพร้อมกันสามคันว่าได้บ่ มารอบสอง ไป
โอ้ยมันเผาแล้วเที่ยวเที่ยวเลย
ไป ไปเออ เออ บ่ตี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 เออ เออ
มันเปิดแล้วมันเผา
อันนี้ร้อยเจ็ดห้านี่ร้อยเก้าห้าเลยดินมันเบาแล้วมันไม่มีดินแล้ว เดี๋ยวพาไปเบิ้งคันนั้นเด้อ ดำดุมแล้ว จะพามาดูคันนี้ก่อน ดูการคันนี้ก่อนมันเป็นยังไง
เหมือนแก
มันเหม็นคาดแล้วเด้อ โอ้ยมันติดกระโปงมาแล้วพี่น้องเอ้ย ดินนี้ยังเหลือเด้อ ฝั่งนี้เป็นไง โอ้ หมดเลยหมดเลยลูกพี่เห็นได้จังสิขึ้นบ้านนี้ ส่งบ่คือเลยพี่น้องเด้อพวกนะ ดำดำนับ เอาไว้นี่ก่อน อ่า ไปไปไปเจ้ามังกรไป เอาคันนี้บ่คันแรงบ่เปลี่ยนคันเดี๋ยว ฮะ เอามาลูกพี่มา เปลี่ยนคันใหม่มันก็ดูแล้วว่ะ มาดูคันนี้แรงไหม เออ ยังไปยังมาดินแห้งไปแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนคันได้ยังไม่ขึ้น เอาสองสิบมาดึงทีนี้ อย่ามาทางนี้เลยลูกพี่ มา เลย เออ เออ ให้สัญญาณกันหน่อยลูกพี่ เออกระชากเลยบ่ เปลี่ยนร่องใหม่บ่ เฮ้ย เออ เออหมดสิทธิ์หมดสิทธิ์ <laughs> เอามาเอาคันนี้มาลากด้วยนี่ เอาคันนี้มาดึงด้วยนี่ วัน รถไถรถไถ รถไถไม่ได้เลยมันคันนั้นมันติดจมเลยเลย มันดับบ่ออกมันเลย
นี่ไปไหนดิ
ฮะ
นี่ไปไหน
แม่น มันมันรถรถมันไปบ่ได้ไหม รถไถมันไปบ่ได้ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะพี่น้องนะ คลิปนี้ยาวแล้ว นะลูกเจ้าต่อบ่ พระไทยมันเปิดว่ายกดับเมื่อกี้นี่ ขึ้นวะ ไปไปพูดเรื่องไปแม่
เราเอาเนี่ยห้องก่อน เอาดินใส่ก่อน
เลือกเรียกนะคือเรียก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 
โอ้เดี๋ยวนะ
คือเรียกคือเรียกขึ้นไปเลย
เดี๋ยว ที่บดฝนเตี่ย ก็เอาขึ้นในมันสวนเอาดินห้องก่อน
ขึ้นไป ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน
คือในสวนเอาดินห้อง ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บอกขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นน้ำอีกขึ้นสิขึ้นสิดันไปเลยป่ะ สิยันไปเลยป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาสิยันไปเลยดึงเลย ไป รอบนี้ขึ้นป่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นั่นแหละ พอพอพอเข้าสิขาด เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ เกือบเข้าขาด โอ้ยมาพ้นเด้อสัว พ้นเด้อสัว ยอมแล้ว ยอมแล้วก็ลดค่าเดี๋ยวยอมแล้วเมื่อยแล้ว นะพี่น้องนะ อย่าลงไปลึกนะพี่น้องนะ เดี๋ยวทีนี้จบเพียงนี้ก่อนนะพี่น้องนะคลิปนะ
ไว้นี่ละ
ไว้เอากองไว้นี่บ่สเปรย์ไว้นี่เล่นบ่ ไปร่วมด้วยช่วยกัน
เอามันไปนี่ละ
ในกองไว้นี่รถประมาณแถวนี้ ไป ตีสองสิบก็ไปโค้งดงเด้อ ถ้ารู้สึกว่าเขาจะย่างไม่ได้เราเยอะเลยนี่ เดี๋ยวคลิปนี้จบเพียงนี้ก่อนนะเพียงนะคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อ ออมสินออนทัวร์ วันนี้สวัสดีครับ